มาร์คที่ไม่ต้องมาร์คทุกวันนะคะ ตัวนี้เลยใช้มานานนานแล้วหนึ่งกระปุกยังไม่หมดนะ ถือว่าคุ้มมากสำหรับคนที่มีรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยค่ะ แนะนำเลย หรือว่าคนที่อยากหน้าขาวใสก็คือตัวนี้เลยนะคะจะหมดแล้วนะแบบแต่ใช้มาน่าจะเกือบปีแล้วอะเราก็มาร์กไปเลยมาร์กเขาจะเป็นแบบสีทองนะคะ ทาไปเลย ไม่ต้องทาทุกวันนะคะ ประมาณสัก 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็ที่คอนิดนึงแล้วก็เกลี่ยมาก็จะเป็นแบบสีทองนะเพราะว่าเขาเคลมว่าเขาเป็นทอง 24K นะคะนะทาแค่นี้เองคือไม่ได้แบบต้องทาเยอะอะไรนะคะ ไม่ต้องทาเยอะเลย คือแบบหน้าก็จะขาวใสลดจุดด่างดำด้วยเกลี่ยไป เกลี่ยแล้วก็นอน นอนไปเลยนะคะว่ามันเป็นแบบเนี้ย สีออกสีทอง เดี๋ยวเกลี่ยแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งน่าจะใช้มาเกินปีแล้วนะคะ มาแนะนำให้ฟังกลิ่นเบอร์รี่นะคะ เป็นตัวนี้ เนี่ยใช้มานานแล้วนะคะ ดูแบบใช้นิดเดียว แล้วในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวนี้ให้ อันนี้แบบเซ็ตก่อนนอน ตัวนี้ให้เลย ตัวนี้ให้สำหรับ คือเราไม่ต้องใช้มือในการจิ้ม เพราะบางทีมือเราก็ไม่สะอาดเนาะแต่อันนี้เป็นแบบ อันนี้ไม่ต้องใช้ทุกวันนะคะ สัก 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าเยอะละ แค่นี้เลย แล้วก็นอนได้ นี่คือบำรุงปากมาสไปแล้วนะคะ นี่คือจะหมดแหละ แต่ก็ยังไม่หมดนะดู Laneige Lip Sleeping Mask กับ Beyond Gold
สองตัวนี้จิ้มลิงก์ที่ตะกร้าหรือลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ อันนี้มาสก์ปากแล้วก็อันนี้มาสก์หน้านะคะ
ต้องใช้ทุกวันสัก 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์ก็โอเคแล้ว จิ้มลิงก์เลย